อันนี้ใครคะ
อันอันนี้ น้าอึ่ง
น้าอึ่งเหรอน่ะ
ใช่
อันนี้วาดน้าอึ่ง
ใช่ มองอย่างนี้ไม่ไงน้าอึ่ง
อะไรนะคะ
อันไม่ไงน้าอึ่ง ตัวไม่อ่านไม่เป็นน้าอึ่ง
เขียนไม่เป็น เขียนน้าอึ่งไม่เป็น
ไม่
อ๋อ วาดน้าอึ่งเป็น แต่เขียนคำว่าน้าอึ่งไม่เป็นนะคะ อันนี้น้าอึ่งเหรอเนี่ย ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
มันมันนี่สวย
อ๋อ สีสวย น้าอึ่งก็เลยสวยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เดี๋ยวจะมาสับเสียงนี่
ชอบสีม่วงเหรอคะ โอ้วันนี้ชุดก็ม่วงดูสิคะ
ใช่ ใช่ อยู่ที่นี่
อ่าฮะ
เหมือนกันนั้น
เหมือนกันนะคะ
มาโมอันนี้จะไม่นะอืม
เขียนน้าอึ่งเหรอ
ฮะ
น้าอึ่ง มามาเขียนให้
มาถือ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ ตัว อันนี้ ตัวมาทำยาย
อ๋อ วาดยายด้วย อ่ะ ยาย
ทำมาทำหัว แบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำแต่แบบนี้
อือฮึ
เดี๋ยวทำอันนี้ให้ได้ด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวทำแบบแบบนี้ เดี๋ยว ยายมีผมไหม
ยายมีผมค่ะ
ยายมีผมแบบนี้
ใช่ ยายมีผมแบบนี้ค่ะ ตอนน้าอึ่งก็ถามนะคะ
ทำไม
น้าอึ่งมีผมยังไงว่าอย่างนั้น
โมโมดูผมผมอันนี้ไม่สวย
ผมไม่สวย
ไม่ดูทำไมทำแบบนี้
อือฮึ
มาสวยแบบนี้
โอเค
เป็นนะเป็นยาย
อืม เป็นยาย
ยายเป็นยา
อือฮึ
เป็นยายยาย
อือฮึ เป็นย่ายาย ย่าก็ย่ายายก็ยายสิลูก
เราทำขาแบบนี้ เราต้องเราจะมาทำให้พี่มา ให้ตาตาวิวิยาน ให้ใคร
เอามาวาดยายให้เสร็จก่อนเร็วๆค่ะ
ให้ใครอีก
ให้ ทุกคนเลยเนาะ
ให้ดูดู ดูดูมาให้ ทำมา ทำตาตาวิวิยาน ที่ นี่เดี๋ยวโทรไปทอดที่นี่
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสักนาน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะไปหุงข้าวแล้วแล้วเดี๋ยวป้าจะมาแล้วเนี่ย ให้มาม่าถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวมา
งั้นมาม่าพอแล้วนะมาม่าเลิกถ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวมาสีพิสูจน์
มาม่าไม่ถ่ายแล้วนะ
ให้
โอเค
ให้ ทำให้กด ผม
เสร็จแล้วเหรอน่ะ อันนั้นอะไรคะน่ะ
เป็นเป็นยาย
ค่ะ ยายยายโอเค อันนั้นกำลังวาดอะไรคะ
เป็นยาย
อันนั้นมือเหรอ อันนั้นคืออะไรคะ
อันอันนี้เป็นขา
ขา โอเคขา
ทำไมทำไมที่นี่
อันนั้นมือ
ตัวทำไมไม่ทำอยู่ที่นี่
อันนั้นคืออะไรอะคะ
อันอันนี้คือผมของยาย
อ่าผมผมค่ะ ผม ผมยาย
ตัวทำนิ้ว อันมีสอง นิ้ว
ค่ะ
นิ้ว อีกมือ หนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวมาทำฟัน
ทำฟันด้วย โอ้โห
ฟันอยู่บน
ค่ะ ฟันยายใหญ่จังเลย
ใช่จะมาทำได้ใหญ่
อ๋อ ยาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูผลงานค่ะ โชว์หน่อยค่ะ น้าอึ่งกับยายค่ะ <laughs>